เอาละครับครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสุภูสุคนนะครับวันนี้พบกับผมกับช่อง NONPOR Channel นะครับจากที่ว่า อ่า ย่างตลาดจนเมขาเมดักเลยนะครับนะก็ได้ นี่ละครับเท่าที่เห็นนี่ก็ได้แซลมอนมานะแล้วก็ นี่นะครับหมึกสายครับผมนี่หมึกสายตัวใหญ่เลยสี่ตัวนี่ครึ่งโลนะโอ้ใหญ่ครับนะแล้วก็กุ้งตัวใสๆกันนี่ครับนี่ กุ้งตัวใหญ่ๆใส่กลางๆครับบ่ใหญ่ปานใดนะ นี่ก็สดๆกันเลยนะครับนี่ อ่ะนี่ไว้ก่อนเดี๋ยวเรามา เร่แซลมอนกันก่อนนะครับนะ สดใหม่สดมือกัน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อนะสำหรับคลิปนี้กันมักก็กดไลค์กดแชร์ให้กันนะจักหน่อยนะครับนะ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วกันนะครับอันนี้สิ้นนี่ก็สามร้อยห้าสิบเก้าบาทโอ้โห นะ โดนๆกินเชีย แซ่บนัวขนาด แซลมอนนะครับนี่แบบไม่มีหนังนะครับนี่เขาจะเห็ดแบบง่ายๆเลย นี่เสียตอนยาวๆสิเลยนะครับ ผู้ใดเผา <coughs> อย่างเนาะคือลอยมาติดเร็วแถวนี้ นี่ครับหูย นี่อีกแล้วไม่อีกแล้ว ตอนยาวๆสิเนาะพี่น้องกินยั่วๆอีกหน่อยนะตอนยาวๆนี่ บ่ต้องบางปานใดดอก โอ้ยน้ำลายไหลครับ มื้อนี้ไว้จัดซีฟู้ดกันเลยนะครับ ซีฟู้ดชุดรวมเลยนะครับเนี่ย อืมนี่คือขาดเสีย ตัดก่อนแล้วกัน อ่าแมงกินูนมาเลยใส่ เขาจะเฮ็ดซีฟู้ดเขาบ่ได้ ขัวกุดกี้ ครับอืม สีสันสวยงาม น่ารับทานมากโอเค ทีนี้เขาก็ไปลวกหมึกแล้วก็ไปแกะกุ้งครับกุ้งสดนะครับเขาจะกินแบบสดๆแต่หมึกเขาจะไปลวกจักหน่อยอ่า นี่ เฮ็ดน้ำจิ้มกันกับประมาณนี้ครับเอาง่ายๆนะครับใส่มะเขือเทศพร้อมสี่หน่วยปั้นเลยนะครับนะ เอาละครับนี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับน้ำจิ้มนะครับปั้นแบบโอ้โหสุดขีดกันเลยนะครับเผ็ดจวดๆกันเลยนะครับมาลากมาครับนี่คือกุ้งที่เขาใส่น้ำโซดามาแล้วครับผ่าหลังเอาเส้น เอาออกแล้วนะครับเส้นหลังออกแล้วหมึกเขาก็ลวกเรียบร้อยนะครับนี่ขดกูจูครับสวยงามตามระเบียบครับแซลมอนแล่กัน สิ่นใหญ่ๆกันเลยครับแก้ม มะระครับผมคมๆจังน้อยครับมื้อนี้ นะซีฟู้ด จัดกันเลยครับผมไป เอาละครับประเด็นนี้ก็มาซิมกันเบิ้งนะครับนะเริ่มจากแซลมอนกันเลยครับยำง่ายยำ คล่องกันนี่นะ โอ้โห ซีฟู้ดนัวๆจ้ามานี่ พี่น้องเอ้ยมาเด้อทุกคน มารับชมความแซ่บกันพร้อมๆกันนะครับจำลงไปเนี่ย นัวเล็กนัวเล็กเออ โอ้ มา โอ้ <laughs> ตอนยาวหด นี่ทางคอซะเนาะ อืม อืม มากุ้ง กุ้งสดๆของเรานะครับใส่น้ำโซดามา โอ้แมงก็ได้แม่นแต่แม่นล้านเว่ได้แมงเอ้ยมันตกใส่เขียวมับปะนี่ อืม อืมขาดไปเลย น้ำกระเทียมดองนะครับ อู้ แก่เขา ก็เดี๋ยวเบิด อืม หมึกลวกเพราะแบบ สะดุ้งสะดุ้ง โอ้ อืม ต้องส่วน ซีฟู้ดเข้าไปนำค่อยนัว อืม อืม อ่า หวานอืม อ๋อ อืม ขมได้การเลยพี่น้อง อืม อืม มันบ่ไปนำกันปานใดนะ อ่ะ อืม อืม จะม้วนลิ้นมากเลยนะครับ แซลมอน อืม บ่มีตัวใหญ่ก็กินเท่าละสองตัวนี่แหละเอ้า เนาะ นี่ อืม เหงื่อแตก เดี๋ยวต้องหายใจก่อน บรรยากาศข้างหลังอะ คิดซะว่าเป็นทะเลนะครับนะเรากินอยู่ข้างทะเล ทะเลโคก สีเนื้อปลากับสีแก้วเออสีซีฟู้ดน้ำจิ้มเนี่ย ก้อนคือกัน อ่า ขาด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 แต่หยองไหล โอ้ อืม อ่า อ่า โอ้เผ็ด อืม อืม มันตัวใหญ่พี่น้องเลยทั้งสีออก โอ้ ฮ้อน เผ็ด เอาพี่น้องเอาผมให้ตอนนี้นะ มาเด้อเอามาบ่ทันเด้อ กินไปก่อนเด้อเนี่ยอ่าบ่ทันแล้วขอกินก่อนเด้อ อ๋อฮะ เงาจะจื้อพริกหลายครับ อืม แล้วตั้งท่าแล้วพี่น้องย่อยใส่ขุมตาเนี่ยเรียบร้อยได้ไหมเนี่ย เดี๋ยว อืม อืม อืมร้อน ถ้ากิน มะระไปหลายก็ มันจะทำให้เสียรสชาติของ อาหารชนิดนั้นคือกันนะครับ เอกลักษณ์ของ เนื้อแต่ละชิ้นมันสิบอกเลยมันสิออกขมอย่างเดียว มันสิ บ่ได้อรรถรสนะกินหลายก็บ่ดีกินน้อยก็บ่ได้ เอฟ ซี ว่า อืม เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน กุ้งกุ้งกุ้ง อืม อันใหญ่เด้อ มันนี่เนาะ ต้นหอมก็ได้ อ้าว มันหินขึ้นคอนะ มันหินคอเลย อ้า อืมนะอัดสามนะครับ คืออีกคำใหญ่เลยนะ มา กุ้งหมึก ปลาแซลมอน นี่มันบ่มักกันมาอยู่นำกันมันไหลออกแล้วนี่ สุดท้าย สำหรับแซลมอนกับอันนี้ก็จัดชุดรวมครับ อู้นั่นตกจ้อยมันมาอยู่นำกันอีหลีพี่น้อง มันไม่ชอบไปด้วยกันนะไม่เป็นไร แยกอะไรที่เราอันหมดเลยอืม อื้อหือ ใหญ่โพด อืม แต่รสชาติลงตัวนะครับ เข้ากันดี ถ้าได้หมึกสดๆเนาะกินอยู่ข้างทะเลนี่คือแบบอื้อหือลิ้นดึบๆๆๆนี่โอ้ยอยากหลาย อืมจักมื้อเถอะนะสิไปเยี่ยมข้างทะเล เดี๋ยวผมสิจ่งไว้สองตัวเด้อ เอาให้ผู้จัดการผมก่อน เออสองตัวอืม สองตัวได้ กุ้งนะ อ่า โอ้แนวจวดเบิดแล้วเว้ย กุ้งหนึ่งหมึกหนึ่งครับผมทีนี้เออ โอ้ อืม ใหญ่เติบอยู่เด้ เห็นว่าก็ได้ โอ้ แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บบ่แม่นว่าบ่แซ่บเด้อนี่ มีความสุขนะ จะโดนได้กินไอ้แซลมอนเนาะ อืม ลงคลิปดึกๆก็อย่าว่ากันเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็ไปประชุมมาก็ กลับมาค่ำก็สิหาซื้อของ อ่ะ สุดท้ายแล้ว หมึกนี่สดดีเลยนะโอ้โห คันคันบ่สดก็สิบ่นุ่มกรอบปานนี้ดอกครับ อืม โอเคแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมโอ้ยเพชร นะเข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาเชียร์เข้ามาเบิ่งกันนะครับเนาะนะก่อนจากกันไปครับท่านใดที่มักชอบคลิปสไตล์นี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับผมกดกระดิ่งนำนะเป็นกำลังใจช่องผมนำเด้อพี่น้องเด้อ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  มันจะได้เศร้าเผ็ดดีป่ะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อนะกินมุสุภาพจังใดเด้อใดเด้อ คอมเมนต์คุยกันนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ โอ้โห